สวัสดีครับ ผมบอย BM Pro กลาดนะครับ อู่ของเรานะครับจะให้บริการซ่อมรถยนต์นะครับ ในส่วนของรถยุโรปเป็นหลักนะครับ ก็คือจะเป็น benz BM แล้วก็มินิคูเปอร์นะครับหลักๆเลยนะครับ ในส่วนของอะไหล่ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการนะครับ แล้วก็คุณภาพต่างๆของอะไหล่ของเราเนี่ยมีการรับประกันนะครับ การันตีให้นะครับงานซ่อมทั้งหมดของเรานะครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะให้กับลูกค้าของเรานะครับ ก็คือเรื่องของเหลวก็คือน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่นี่ของเรานะครับ เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูงที่ผ่านการพูฟโดย BMW Benz นะครับก็คือน้ำมันยี่ห้อ Liqui Moly TOPTEC นะครับ
และเหตุผลที่ทาง BM Pro Auto Service เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Liqui Moly TOPTEC ก็เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมั่นใจได้ว่าเครื่องยนต์ของลูกค้าจะถูกการดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านจ่ายตลาดหรือสายซิ่งมอเตอร์เวย์หายห่วงได้เลยครับ เพราะผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ได้รับการพรูฟจาก BMW โดยตรง สำหรับรถ BMW ถ้าเกิดใช้น้ำมันเครื่องผิดสเปค หรือไม่ได้มีการรับรองมาตรฐานโดยตรงจากทางยุโรป หรือทาง BMW จะส่งผลเสียกับเครื่องยนต์อย่างแน่นอนครับ จากประสบการณ์การซ่อมรถของทางเรายืนยันได้ 100% ครับ
เรามั่นใจ Liqui Moly TOPTEC